สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเว็บไหนถอนได้ผมจะมาอัปเดตการถอนให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเว็บไหนถอนได้อยากจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บ บอทเป็นบอทเคลมเหรียญนะครับ ก็เขาบอกว่าก็ตามนี้เลยชื่อม้าลายนะครับ หัวม้าลายก็เขาบอกว่าอย่าใช้แบ็กซี่หรือ วี พี เอ็น ซ้ำกันนะครับ ก็อย่าสร้างบัญชีซ้ำนะครับ ก็ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เว็บนี้ก็ กดป้อน ไอ ดี เฉพาะของคุณจาก Express Crypto นะครับ ก็จะเป็น บอทเคลมเหรียญให้นะครับ ก็เข้าจาก Express Crypto นะครับ ก็เราก็ไปเอาลิงก์กระเป๋า Express Crypto เรามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับ ก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Express Crypto เราก็กด Copy อย่างนี้มาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปกระดาษตรงนี้นะครับ Copy ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วกด Copy แล้วก็กดมาวางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วกดวางได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คให้ดีนะครับ ว่าเป็นลิงก์กระเป๋าแล้วถูกต้องหรือเปล่า พอเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะมีเลือก C C L K J นะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ เลือกอย่างนี้นะครับ C L K J ถ้าของเพื่อนๆขึ้นแบบนี้แบบไหนก็ ให้มาเลือกในนี้แบบที่เขาขึ้นให้นะครับ โอเคผมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ ผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ โอเคผมก็เข้ามาในหน้าที่สมัครไว้แล้วนะครับ ก็ ผมได้กด short link ไปหนึ่งครั้งก็จะได้มา สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็เรามาเลือกเหรียญที่เราจะไอ้นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเหรียญนี้ แล้วก็เหรียญ DigiByte แล้วก็ Dogecoin แล้วก็เป็นตอนนะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ ออนไลน์มาแล้ว สองร้อยยี่สิบแปด วันนะครับ ของเว็บนี้นะครับ ออนไลน์มาแล้ว สองร้อยยี่สิบแปด วันนะครับ โอเค แล้วก็มีเว็บไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมง เราก็เลือกเหรียญที่เราจะขุดเลยนะ ไอ้บอทเลยนะครับ ก็ผมก็จะเลือกมีอยู่ทั้งหมด สี่ เหรียญนะครับ ห้า เหรียญ ก็ประมาณนี้ หรือเพื่อนๆจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เราก็ติ๊กถูกไว้ทั้งหมดเลย เพราะเหรียญพวกนี้เขาก็รองรับอยู่ใน Express Crypto หมดเลยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เรามาดูวิธีการหาเวลาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาตรงเนี้ยที่กำลังถอยหลังอยู่นะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงตรงนี้เราก็มากดยืดเวลาด้วย short link นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับ เขาก็บอกส่งการชำระเงินไปยังบัญชี Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ ก็เขาจะขุดแล้วเขาก็จะส่งเหรียญไปที่กระเป๋าเรานะครับ ก็เสร็จปุ๊บเราก็กดถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่เขาก็จะมีให้เพื่อนๆให้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแถวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า short link อะไรประมาณนี้นะครับ หรือลิงก์สั้นนะครับ ก็จะมีให้เป็นตัวหนังสือเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทำในมือถือ ก็เสร็จปุ๊บ ถ้าเวลาเรา ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราก็มากดยืดด้วยเวลาด้วยการ short link นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เมื่อกี้ผมก็ทำไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมก็ทำได้ไปเจ็ดร้อยนาทีเจ็ดร้อยยี่สิบนาทีก็คือสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ก็วิธีการทำเราก็กดที่คำว่าไปได้เลยนะครับหรือ go นะครับกดตรงนี้ไปได้เลยก็จะเป็นการ short link นะครับเหมือนเว็บที่ผมเคยทำมานะครับ นี่นะครับพอเสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับแล้วก็กดคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นด้วยนะครับ ก็อาจจะทำยากนิดนึงแต่ อย่างสมมุติเราทำไว้อันนึงสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วเราค่อยมาทำอีกทีก็ได้นะครับ นี่นะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็กด recaptcha ตรงนี้ไปนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็กดคลิกที่นี่นะครับก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นก็รอเวลาอีกประมาณสิบวินาทีนะครับ นี่นะครับเวลาก็กำลังนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บพอเวลาครบใช่ไหมครับเราก็มากดรับลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพอเสร็จปุ๊บกดรับลิงก์ไปเลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นแล้วกดคลิกออกไปเลยนะครับก็จะอยู่หน้านี้นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บนี่นะครับก็จะขึ้นเป็นหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูตรงนี้นะครับ แล้วก็กด refresh ตรงนี้ไปหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้ เวลาเราขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ ยี่สิบสามชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเราทำสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็สองรอบก็จะเป็นยี่สิบสามชั่วโมงนะครับก็ถ้าเราทำอีกทีนึงก็จะขึ้นมาอีกสิบเอ็ดชั่วโมงก็เป็น วันกว่าๆนะครับอันนี้ก็ยี่สิบสามชั่วโมงก็ได้พอสมควรแล้วนะครับ นี่นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเว็บ เป็นบอทนะครับเว็บนี้เป็นบอท เคลมเหรียญขุดเหรียญให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่นะครับก็จะมาก็กด refresh ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ พอ refresh มาหนึ่งทีนะครับนี่นะครับเหรียญก็จะเข้าเด้งมารัวๆอย่างนี้เลยนะครับเขาจะขุด บอทให้เราทุกๆหนึ่งนาทีนะครับนี่เพื่อนๆดูตรงเวลาท้ายนี่นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับเหรียญก็จะเข้า กระเป๋าเราปกติเลยก็จะเด้งเข้ารัวๆเลยนะครับก็ เว็บนี้ก็เคลมเข้ากระเป๋าโดยตรงเลยนะครับก็จะเป็นกระเป๋า Faucet Pay อย่างเดียวเอ้ยกระเป๋า Express Crypto อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็แค่ก๊อปลิงก์กระเป๋าตรงนี้เอาไปใส่ในเว็บนี้นะครับก็จะมีให้ใส่อยู่ตรงหน้าสมัครนะครับ ก็เว็บนี้ก็ จ่ายจริงนะครับก็ถ้าเวลาของเพื่อนๆจะหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดยืดเวลาตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็มาทำ short link ตรงนี้เขาก็จะ short link อันนี้เขาจะมีให้เรา ทำทุกๆวันนะครับเที่ยงคืนเขาก็จะรีทุกๆเที่ยงคืนเขาก็จะรีรีนะครับเราก็มา ทำทุกวันนะครับไว้ให้เวลาเยอะๆอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะขุดได้เยอะนะครับก็เหรียญก็จะเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ โอเค ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ X กระเป๋า Express Crypto ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะครับ ก็เว็บนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ